Give it to me like.
สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ คลิปนี้ผมก็มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาอัปเดตตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G นะครับเข้ามาใหม่นะครับรอคิวปรับสภาพนะครับอยู่ที่โซนช่างนะครับ ใครที่กำลังมองหารถมือสองนะครับราคาไม่เกินประมาณ สี่แสนนะครับกดติดตามคลิปนี้กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมจะพามาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกันเรื่อยๆนะครับจะพาชมตั้งแต่รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผมว่าสภาพแรกเริ่มนะครับที่เข้ามาแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่ารถทุกคันนะครับเราการันตีนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์กันมาแน่นอนนะครับแล้วก็ก่อนปล่อยนะครับเราจะปรับสภาพนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับที่ผมอัปเดตนะครับเป็นตัว Vios หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับตัวท็อปสุดปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ไมล์น้อยนะครับเพียง เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถผ่อนเริ่มต้นนะครับประมาณ หกพัน ปลายๆได้เลยนะครับ สำหรับโฉมตัว G ของเขานะครับชุดไฟหน้านะครับก็จะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นลูกแก้วกลมๆใสๆนะครับมาพร้อมกับตัว ไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นเส้นนะครับแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับชุดไฟหน้าไฟเดิมไฟแท้นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ สำหรับโฉมตัว G นะครับก็ รุ่น G ของเขาจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับก็จะมีร่องรอยที่ต้องให้เก็บงานกันนะครับเล็กน้อยนะด้านหน้านะครับที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นจุดพวกสะเก็ดหินนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถสีดำนะครับอ่ามันอาจจะเห็นค่อนข้างชัดนิดนึงนะครับพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับที่อยู่ที่ผิวพรรณที่ฝากระโปรงแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการขัดสีนะครับทำสปาทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งเพราะว่า พวกสีดำนะครับมันจะมีพวกรอยขนแมวนะครับ สำหรับใครๆที่ชอบรถสีดำนะครับอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับผม แต่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับพวกรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไว้นะครับรถของเรานะครับไม่มีชนหนักเข้าถึงโครงสร้างมาแน่นอนนะครับรถทุกคันต้องเกรด A นะครับก็จะมีคราบนะครับเป็นพวกสะเก็ดหินร่องรอยเล็กๆน้อยๆที่พอจะเก็บงานได้นะครับเป็นแค่อ่าเป็นพวกสีนะครับเป็นเรื่องความสวยงามนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่าตัดต่อตัวถังหรือว่าตัดแต่งตรงนี้ไม่มีแน่นอนเราการันตีนะครับด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับ สำหรับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอลลอยนะครับขอบสิบห้านะครับ ส่วนตัวยางนะครับได้เป็นยางของดันลอปไปนะครับ เดี๋ยวปียางขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับผม โอเคผมเจอปียางแล้วนะครับ ปียางได้เป็นยางปีใหม่นะครับ สัปดาห์ที่หกนะครับปีสองพันยี่สิบสามได้ยางปีใหม่ไปใช้งานนะครับโอ้โหก็ใช้งานกันได้ต่อยาวๆเลยนะครับผม นะครับสำหรับตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ต้องเก็บงานนะครับ แต่ว่าผิวพรรณนะครับ ผิวพรรณบางเดิมนะครับ ผิวเดิมโรงงานนะครับเหลี่ยมสัน ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถพร้อมพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมภายในกันนะครับ สำหรับภายในของเขานะครับเบาะของจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดลวดลายกราฟิกสีน้ำตาลนะครับ เบาะยังใหม่ๆนะครับ ภายในค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ สมบูรณ์นะครับ ใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับ ที่ซ้ายมือนะครับ ช่องเสียบกุญแจนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ กระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับ สำหรับตัวเครื่องเสียงนะครับ ระบบมัลติมีเดียของเขานะครับ จะได้เป็นหน้าจอนะครับ เดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ก็ทำงานร่วมกับกล้องมองหลังแล้วก็มีเส้นสายการกะระยะให้ด้วยนะครับ ตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ปรับอุณหภูมิแบบออโต้นะครับ สำหรับตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ผมแบบขั้นบันไดนะครับ ภายในก็นะครับค่อนข้างดูใหม่สะอาดสะอ้านนะครับ เนี่ยครับภายในนะครับ เป็นโทนสีดำแล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าสี rose gold นะครับ ตกแต่งนะครับ ผม เฉพาะของตัว Vios นะครับ ที่มีรถ สี rose gold ตกแต่งนะครับ ภายในถือว่าใหม่มากๆนะครับ โครงสร้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาดูที่หัวน็อตนะครับ นะครับ ที่จะชี้ให้ดูนะครับ หัวน็อตของเขาไม่เคยโดนแกะ ไม่เคยโดนขยับนะครับ ซอกหรือประตูเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะแกะเกานะครับ นะครับ ตรงน็อตที่ฝาประตูเช่นเดียวกันนะครับ จุดแปะสติกเกอร์ต่างๆของตัวรถนะครับ ก็ยังแน่สนิทนะครับ ไม่มีพวกรอยละอองสีพ่นทับนะครับ คราวนี้เดี๋ยวก็เก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับ เรื่องชุดสีนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผมถือว่าแผลไม่ใหญ่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดสวยงามขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ นะ ผมก็คือถ่ายแบบให้ดูตรงไปตรงมาเลยนะครับ ว่ารถที่เรารับเข้ามานะครับ สภาพ ก่อนที่จะปรับสภาพแล้วเป็นยังไงนะครับ ถ่ายให้ดูแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ตรงไหนไม่ตำหนินะครับ หรือว่าตรงไหนแก้ไขอะไรนะครับ เราสามารถแจ้งบอกได้เลยนะครับ ผมนะไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับ แต่ว่าเราการันตีว่ารถของเรานะครับ ไม่มีชนหนักเข้าถึงโครงสร้างของตัวรถแน่นอนนะครับ สำหรับด้านท้ายของเขานะครับ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ สีอาจจะไม่ชัดนิดหนึ่งด้วยตัวรถสีดำแล้วก็ เป็นการถ่ายย้อนแสงเข้ามานะครับคันนี้ก็คือจอดอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ตอนเที่ยงนะครับ ทีมช่างของเราไปกินข้าวพักทานข้าวอยู่นะครับ ผมก็รีบมาอัปเดตให้ชมกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายพี่ๆเขากลับมานะครับ ก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ส่งไปเก็บสีนะครับ ผม นะครับโลโก้ตัวรถนะครับผมด้านหลังนะครับรุ่นตัว G นะครับ นี่ตรงรุ่นเลยนะครับ ไฟเบรกอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับรายละเอียดในที่เก็บสัมภาระกันนะครับนะ ที่เก็บสัมภาระนะครับก็สามารถนะครับเปิดที่ตรงนี้นะครับผมภายในหรือว่า จะเปิดที่กุญแจนะครับ ตัวกุญแจเขาจะมีตัวไขก็จะยังเป็นแบบไขอยู่นะครับนี่แบบนี้ ตัวไขเสียบกุญแจไขตรงนี้นะครับ ก็กว้างขวางอยู่แล้วนะครับเก็บสัมภาระได้นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อยางอะไหล่นะครับมีให้หรือเปล่านะ โอเคล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ถุงมืออยู่ครบส่วนตัวแม่แรงนะครับจะอยู่ใต้เบาะของผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้ายนะครับ นี่ซีลนะครับซีลเดิมๆนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้นะครับนี่ซีลทางมะพร้าวเม็ดอาร์ตกลมคมชัดนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับเหมือนกันหรือเปล่านะครับโอเคฝั่งนี้เหมือนกันนะครับรอยซีล นะครับรอยซีลทางมะพร้าวนะครับเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือเราก็วางใจได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับไม่มีการชนหรือว่าการแต้มสีตัดต่อมาแน่นอนนะครับ น็อตตรงฝากระโปรงเขาก็ไม่เคยขยับไม่เคยถอดนะครับนี่สภาพหัวน็อตเดิมๆเกลี้ยงเก่านะครับสีแนบสนิทเรียบเนียนกันนะครับ เม็ดอาร์ตกลมคมชัดทุกจุดนะครับ ประมาณนี้มีกล้องมองหลังนะครับอยู่ด้านหลังนะครับอย่างที่บอกครับด้านในเขามีจะจะมีหน้าจอนะครับแล้วก็มีเส้นสายการกะระยะให้นะครับนะคันนี้ผ่อนเบาๆนะครับเริ่มต้นประมาณ หกพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับใครกำลังมองหา วีออส อยู่นะครับผ่อนถือว่าไม่แรงนะครับแล้วก็ได้ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับสนใจก็ทักเข้ามาปรึกษานะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับอันนี้เบอร์ผมนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาการออกรถมือสองนะครับหรือว่า ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดตัวรถนะครับผมถ่ายให้ชมกันแบบเต็มๆเลยนะครับไม่มีกักแน่นอนนะครับเดี๋ยวคันนี้เวลาปรับสภาพมาก็สวยขึ้นแน่นอนนะครับถ้าใครได้ติดตามนะครับช่องผมอยู่นะครับผมจะถ่ายให้ชมนะครับทั้งรถเข้าใหม่แล้วก็รถที่ปรับสภาพแล้วนะครับผมเพราะว่า คือเราขายแบบตรงไปตรงมานะครับอย่างที่บอกนะครับรถมือสองนะครับจะให้มันกริปเหมือนมือหนึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าพวกนี้เราก็มีการเก็บงานรายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆให้เก็บสีนะครับผมแล้วก็ดูแลนะครับ ช่วงล่างน้ำมันเครื่องต่างๆนะครับหรือว่าตัวของเหลวต่างๆเราดูแลให้นะครับผมนะ อันนี้ได้สีดำด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ใครมองหาสีดำอยู่นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับเนี่ยครับตรงเนี้ยที่อย่างที่บอกเดี๋ยวเราเก็บงานนะครับผม คันนี้เดี๋ยวถ้าไม่โดนจองเอางี้เดี๋ยวผมมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับถ่ายตอนสภาพสวยๆแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นรุ่นตัว G แบบเนี้ยมักจะอยู่ไม่นานนะครับมักจะอยู่ไม่นานนะครับตรงๆเลยถ้าเป็นตัวท็อปด้วยราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับออปชั่นของเขาค่อนข้างจะเหมือนรถใหม่รถใหม่ๆปีนี้นะครับบางรุ่นที่เป็น Eco Car นะครับออปชั่นยังไม่เต็มเท่านี้เลยนะครับ เนี่ยครับรถก็ยังคงเป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ปี สิบแปด นะครับแผ่นเพจตัวรถนะครับเป็นปี สิบแปด แท้นะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับ มาดูน็อตด้านแก้มนะครับ ด้านในนะครับผมซอกหลืบเดิมๆนะครับ มาเดี๋ยวมาชมครับรายละเอียดภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาครับมาชมรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นตัว Duo นะครับผม ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเครื่องยนต์เบนซินนะครับภายในห้องเครื่องก็ถือว่า สะอาดสะอ้านนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพหรือว่าล้างใดๆเลยนะครับผมมองจากตรงนี้ถือว่าเครื่องสะอาดสะอ้านเลยนะครับเจ้าของค่อนข้างดูแลดีนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับมาดูที่ตัวสติกเกอร์มอกนะครับตัวรถยังแนบสนิทนะครับไม่มีพวกรอยละอองสีพ่นทับนะครับ ตรงโช้คเบ้าโช้คเนี่ยเม็ดอาร์ตนะครับกลมคมชัดนะครับ ดูด้านในนะครับที่เป็นตัวหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับแล้วก็ที่ฝากระโปรงนะครับฝั่งนี้นะครับฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ดูเดี๋ยวดูแผ่นกันความร้อนก่อนนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวสติกเกอร์นะครับที่แปะมาจากโรงงานที่ฝากระโปรงก็ยังคงแนบสนิทนะครับไม่มีพวกรอยละอองสีนะครับพ่นทับใดๆนะครับ นะครับ น็อตที่ฝากระโปรงฝั่งนี้แล้วก็ด้านแก้มด้านในนะครับ คมคมชัดนะครับไม่มีร่องรอยการแงะแกะเกานะครับ ดูตรงเบ้าโช้คตรงนี้เม็ดอาร์ตนะครับกลมปั๊ม แอล หนึ่ง อยู่ครบนะครับ เนี่ยครับจุด mark สีแต้มสีนะครับจากทางโรงงานนะครับ ก็ยังคงครบสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูในส่วนของคานนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านฝั่งซ้ายนะครับ เรียงไปนะครับผมคานนะครับไม่มีบิดไม่มีงอนะครับลูกกลมๆนะครับของตัวคานนะครับก็ไม่บุดไม่เบี้ยวนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ น็อตตรงคานก็ไม่เคยโดนแกะนะครับหรือว่านำมาซ่อมแซมใดๆนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับเช็คให้เลยนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับนะสำหรับที่ใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาปรึกษานะครับสอบถามการออกรถนะครับผมของตัวรถคันนี้ได้เลยนะครับผมกับเจ้าตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น G ตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับ หกพัน ปลายๆได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับเบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ